คืออันพยายามทำให้ทุกอย่างที่เป็นออฟไลน์อะมาออนไลน์ เราจะได้เหมือนแบบมีคอมหนึ่งเครื่องแล้วเราก็พกไปตามสายงาน แล้วเราก็ทำเอกสารได้ด้วย ไม่ต้องกลับเข้าออฟฟิศ คือเหมือนพอเราได้บิลมา เราก็กรอกได้เลย เราอย่างอันอะใช้แบบแล็ปท็อปมันก็พกไปได้ทุกที่ ชื่ออันนะคะ ตอนนี้ทำธุรกิจต่อจากคุณแม่ เรียกว่าเป็น trainee ของคุณแม่อยู่ของบริษัท 8Kunya Interior ค่ะ ก็ ทำเกี่ยวกับพวกตกแต่งภายในครบวงจรค่ะ เริ่มแรกเลยคืออากงอ่ะเขาก็มาจากจีน เขามาจากเกาะไหหลำเก่งเรื่องช่างไม้ คือตระกูลอันอะทั้งตระกูลทำอันนั้นหมด แต่ว่าก็แตกไปเป็นบริษัทต่างๆ แล้วทีเนี้ยด้วยความแบบเห็นตั้งแต่เด็ก เราก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาเราไม่อยากทำ อันก็เลยไปเรียนกายภาพบำบัด แล้วเราเหมือนว่าเห็นเขาเหนื่อยกับงานนี้มาเยอะแล้วอะไรเงี้ย คือมันเหมือนอยากมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นด้วยดีกว่า ประมาณนั้น คือตอนแรกอ่ะเขาจะให้อันมาช่วย marketing แต่ว่าหลักๆตอนเนี้ยคือบัญชีเพราะว่าเรื่องภาษีอ่ะมันรอไม่ได้ ตอนอันมาทำอ่ะสรรพากรเขาเปลี่ยนเป็นออนไลน์พอดีค่ะ คือแต่ก่อนมันจะเป็นกระดาษมันต้องไปยื่นอะไรอย่างเงี้ย ประกันสังคมมันต้องยื่นกระดาษ แต่ว่าในจังหวะเดือนที่อันมา เขาอ่ะดันเปลี่ยนเป็นออนไลน์พอดี ประจวบกับเดือนที่อันเริ่มมาทำงานพอดี มันก็เลยเหมือนแบบพอดีเป๊ะ ปัญหาคือเคย save แต่ในคอมแล้วคอมมันเปิดไม่ได้ ซึ่งตอนเนี้ยมันยังมีคอมตัวหนึ่งที่เปิดไม่ได้ แล้วเหมือนแค่ยกเครื่องไปให้เขาดูอ่ะมันก็มีค่าใช้จ่าย ซึ่งรับประกันไม่ได้ว่าซ่อมได้ไหม ข้อมูลทุกอย่างมันต้องเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ แล้วอันก็รู้สึกว่าแบบมันยากแน่ๆในอนาคตอ่ะ อันก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเราต้องโยกทุกอย่างอ่ะแบบมาเข้าในคลาวด์อะไรก็ได้ที่มันแบบออนไลน์ เราจะได้เหมือนแบบมีคอมหนึ่งเครื่องแล้วเราก็พกไปตามสายงาน แล้วเราก็ทำเอกสารได้ด้วย ไม่ต้องแบบกลับเข้าออฟฟิศ เวลา search ว่าแบบโปรแกรมบัญชีออนไลน์มันก็จะขึ้นมา 3-4 เจ้า อย่าง FlowAccount จะมีให้ทดลองใช้ 1 เดือน อีกเจ้าหนึ่งมันก็มีทดลองใช้แต่ว่า UI UX อะของ FlowAccount มันเข้าใจง่าย แล้วก็อันดูคู่มือแล้วก็มันใช้ไม่ยาก แล้วทีเนี้ยเขาก็จะมี session ที่แบบเป็นซูมสอนอย่างเงี้ยค่ะ มันเข้าใจง่ายแล้วก็ราคา <laughs> ดี คือของอันเป็นแบบมันเป็นงานโปรเจกต์อันก็เลยไม่ได้ใช้เรื่องของเอกสารการซื้อ แล้วก็จะไปใช้อีกอันนึงคือค่าใช้จ่าย เพราะว่ามันสามารถแยกเป็นแต่ละโปรเจกต์แล้วเราก็มานั่งดู ออกใบหักหน้าที่จ่าย คือตอนแรกอันแบบอันปวดหัวมากว่าแบบร้านจะออกใบหักหน้าที่จ่ายแล้วแบบเราต้องไปซื้อกระดาษมานั่งเขียนหรออะไรอย่างเงี้ยร้านก็แบบเฮ้ย FlowAccount มีใบหักหน้าที่จ่ายอะไรแบบรอดแล้ว มันง่ายขึ้นจริงๆอ่ะพอเราได้บิลมาเราก็กรอกได้เลยเราอย่างอันอะใช้แบบแล็ปท็อปมันก็พกไปได้ทุกที่มันเหมือนแบบ real time มันไม่ต้องแบบว่า1เดือนแล้วเรามาอยู่กับกองเอกสาร <laughs> 1กองพอถึงเวลาที่เราจะต้องยื่นภาษีเงี้ยเราแค่ recheck เสร็จปุ๊บโอเคถูกต้อง ยื่นมันง่ายมากกว่ามันเห็นภาพอะเราเห็นรายรับเราก็เห็นรายจ่ายคืออันค่อนข้างชัวร์ว่าแบบข้อมูลมันจะไม่หายเหมือนคอมที่มันยังเปิดไม่ได้ คือเรารู้ว่าเราเหนื่อย <laughs> เราเหนื่อยเพื่ออะไรคือเราเหนื่อยเพื่อตัวเองในอนาคตถ้าเราขยันมันก็รู้ว่าเราจะได้อะไรมากขึ้นแต่ถ้าวันไหนเราขี้เกียจเราก็จะถอยหลังแต่ว่าที่แน่ๆคือมีเวลาอยู่กับครอบครัวแบบเยอะขึ้นมันคือคำว่าแบบทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยอันเนี้ยของจริง